วันนี้ผมอยู่ใน map 30 วิธีในการตาย ซึ่ง map นี้นั้นมีด่านอยู่ทั้งหมด 30 กว่าด่าน แล้วเป้าหมายของผมก็คือการผ่านด่านทั้ง 30 กว่าด่านนี้ให้ได้ แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ ไปรับชมคลิปกันไอ้ yo oh my โอ้โห ผมติดอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมมีหัวกะโหลกเต็มไปหมดเลย วันนี้ผมอยู่ใน map 30 ทางในการตาย นี่ไง 30 ways to die <laughs> map นี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก 11 ways to die โอเค อันนี้คือ 30 แล้วคนสร้างคือเซต49 ให้ปรับตั้งค่าเป็น easy mode แล้วก็ blah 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 ห้ามเล่น 2 คนแล้วก็ blah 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 งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ start game level 1 fall damage หมายความว่ายังไงแล้วอันนี้คือ what do do <laughs> เปิดกล่องแล้วสิ นี่ไงเรามีอุปกรณ์ที่ทำให้เราตายได้ ผมคิดได้ว่าเราน่าจะเอาบันไดต่อขึ้นไปแล้วก็ fall damage ลงมานะ ผมคิดว่ามันไม่น่าผิดพลาดอะไรนะ ผมก็แค่ขึ้นลงไปแล้วตกลงมาให้ damage มันลดจนกว่าจะตาย โอ้นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย oh my god เฮ้ยจ้าผมสงสัยไอ้ปุ่ม what to do นี้มันคืออะไรอ่ะ มันคือคำใบ้หรือเปล่า ใช่แล้วฮะ มันคือคำใบ้แต่ผมทำถูกแล้วไงโอ้จ้า <laughs> เลเวล2จมน้ำตาย โอเค easy มากเลย เลเวล2น้ำฮะ บอกเลยว่าสบายมากๆ อย่างนี้อ่ะอุ๊ย น้ำไหลออกไปข้างนอก โอเค ผมขออยู่ในนี้ก่อนนะ โอ้จ้าอ๋อด่าน2ง่ายฮะ จมน้ำตาย เร็วหน่อย หัวใจสุดท้ายตาย let's go เลเวล3การตกจากที่สูงด้วยลาวา ยังไงเฮอุ๊ยทำไมมันมืดจังอ่ะ เดี๋ยวผมขอใส่นี่แป๊บนึง โอเค สว่างแล้ว แล้วมันมีปุ่มอะไรเยอะแยะเนี่ย ข้างล่างมีลาวาด้วย อ๋อ มันจะกลับขึ้นมา โอเค ลงไปเลยฮะ เอ้า ไม่ทันเหรอ ผมคิดว่าผมโดนแล้วนะ ลองใหม่สิ เอา ทำไมมันไม่โดนนี้ ผมคิดออกแล้ว เราต้องแบบหันหน้าไปด้านซ้ายอ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดู แล้วก็หันไปด้านซ้าย นี่ไง oh my god genius level 5 redstone contraption หมายถึงไอนี้อ่ะไอพวกนี้แหละ โอเค เรามี dispenser นะ เราวางตรงไหนดีอ่ะ ตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วก็วาง repeater แบบสลับกัน แล้วไล่ redstone ไปยัง dispenser ตรงนี้ แล้วเราก็ใส่ลูกธนูเข้าไป จ่ายไฟด้วย redstone torch แล้วก็เอานี้ เอาเอ้ยทำไมไม่ได้เออ ไหน เอาออกแล้ววางไหม นี่ได้แล้ว โอ้โห กว่าจะได้ ตาย ตาย ว้า เลเวล6ลูกบอลไฟ ลูกบอลไฟยังไงเอออ๋อ อย่างนี้นี่เอง ง่ายเกินอ่ะ ขอคำใบ้หน่อยสิ <laughs> โอ้ยมันง่าย อยากได้แบบยากๆอ่ะ ได้โดนไฟเผาตาย ด่านที่7ต้นไม้กับดักกับดักต้นไม้ คือยังไงเหรอ ต้องตัดต้นไม้วะเนี่ย น่าจะใช่แหละ ตัดต้นไม้ไปหาจังหวัดโอ้ นี่ไง TNT โอ้โห เบาเสียงเลยมันดังแน่ บูม แรงมาก ด่านที่8 anvil ฮะ อ๋อ anvil กับที่ขุดสบายสบายวางบนหัวแล้วจะตกมาแล้วเราก็ขุด แล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆ ครั้งสุดท้าย anvil ตกใส่หัวตาย ด่านที่9เตียงนอนว่างเปล่าไม่ใช่สีการตกโลกแน่เลย นี่ไงเราสามารถ อันนี้คือ day แล้วอันนี้คือ night วิธีก็คือการวางบล็อกให้รอบๆ ให้ไม่ตัวของเราทะลุออกมา สุดท้ายเราก็กดเข้าไปนอนแล้วก็ออกมาจ้ำนี่ไง bye bye ชาวโลก โหเหลืออีกหลายด่านเลยอ่ะผมเห็นนี่คือการตกโลกด่านที่ 10 ก็คือนรกโอเค ขอปรับเวลาก่อน เราเกือบมาถึงครึ่งทางแล้ว นี่ไงการไปนรก โอเค ปอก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 ปอง ไปนรกกันฮะทุกคน Hello Nether people นี่โดนไฟก็จบแล้วสิยากอะไร อุ้ยแต่ข้างหน้ามีลาวาน่าจะได้ผลดีกว่า เลเวล 11 จุดจบ แต่ด่านยังไม่จบ อ๋อ หมายถึง The End นี่ไงเราต้องไป The End เรารีบไปกันเลยดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่านี่ฉันอยู่ที่ The End แล้วเหรอ ทุกคนเราตกโลกตายหรือว่าให้มังกรตีเราตายดี Let's go ให้มังกรหวดดีกว่าโอ้โห อุ้ยตกใจหมดเลย ขึ้นไปกลับมาเลย มังกรกลับมา มังกรนายอยู่ไหนแล้ว ไม่ใช่นายนี่หว่ามันเป็นผู้หญิง ลงมาเดี๋ยวนี้มังกร ไม่น่าลงมาหรอก เราไปข้างหน้า End Crystal นี่ก็ได้แหวะขุดบล็อกขึ้นไปฮะ เฮ้ยเฮ้ยมังกรอยู่ไหนเนี่ยว้าวว้าว เอ้าทำไมไม่ตีให้จบเลยอะ Let's go ระเบิดตูมด่านที่ 12 นักธนูเกิดอุบัติเหตุขึ้นเหรอ <laughs> ยังไงอะโอ้ต้องฆ่าตัวตาย โอเค ตอนนี้คือเราเป็นนักธนูนักแม่นตัวเอง ธนูมันเร็วกว่าเราหรือเปล่านะฮึบ มันน่าจะเร็วกว่าแหละ นักยิงธนูยิงตัวเองจนตาย ด่านต่อไป Hunger ในซีรีส์ Netflix ไม่ใช่แล้ว นี่ไง Hunger การหิวคำใบ้บอกว่ามันจะปรับ auto ให้กลายเป็น hard mode จริงด้วยแฮะ งั้นเราก็มากินกันเลย งับงับ กินอะไรดื่ม วิ่งวิ่งวิ่งลดเร็วลดเร็ว ดื่มเพิ่มดีกว่า เอามาหมดเลย เรากำลังดื่ม Grimace Shake กันอยู่ฮะทุกคน oh my god เลือดกว่าจะลดโคตรนานเลย timelapse พักไปดู TikTok แป๊บนึง โอ้ย เลือดสุดท้ายฮะ รอไป มันนานมากเออ โห นาน เดินที่14 Ender Pearl นี่ไง Ender Pearl easy มากฮะ ออกไปออกไปออกไป ด่านต่อไปเท่าไหร่อ่ะ 14 หรือเปล่า 15 potion potion มาทุกคน น้ำยาแม่มด โอ้โห ดื่มนี้เลย เออ ตาย ด่านต่อไป 16 เสียงอะไรวะน่ะ suffocate หายใจไม่ได้เหรอ โอเค หายใจอย่างนี้นี่เอง ได้เวลาหายใจไม่ออกแล้วฮะทุกคน เหนื่อย ด่านที่ 17 What to do What to do นี่ไง ป้ายมันก็อยู่นี่ ผมขอซนหน่อยนะฮะพี่ What to do เราจะเขียนว่าไม่เขียนเราจะรูปยิ้ม <laughs> แล้วก็กดปุ่มอ้อตาย ด่านเมื่อกี้มันบอกว่า you got troll มึงโดนแกล้งแบบไอเด็กน้อย ด่านนี้ อ๋อ ให้ปรุงยานี่เอง เด็กๆทั้งหลายฟังพี่นะ พี่จะสอนปรุงยา อันแรกเลยเอา Nether wart แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้นะ แล้วให้น้องๆหนูๆเนี่ย วางขวดน้ำเข้าไปแล้วก็ใส่ Nether wart เอ้า ทำไม อ๋อ ลืมเติมน้ำ การปรุงยาอะไรก็ตามเราต้องใส่ Nether wart แล้วก็แตงโม ตาดองแล้วก็ glowstone dust พอเราใส่ Nether wart เข้าไปเราก็ใส่อันนี้แตงโม มันจะกลายเป็นน้ำยาฮิว
แต่พี่ทำไมพี่ต้องทำน้ำยาฮิวอะพี่ต้องตายไม่ใช่เหรอ
พอได้น้ำยาฮิวแล้วก็เอาไอ้นี่เข้าไปมันจะกลายเป็น น้ำยาทำร้ายตัวเองปองปิงปองปอรองปอง instant damage ได้แล้ว เราก็จะใส่ glowstone dust เพื่อทำให้น้ำยามันแรงขึ้น 2 เท่า นี่ได้มาแล้วจะดื่มเลยก็ได้นะ แต่อยากโยนอะ่ะ ผมก็งงอยู่นะทำไมเราต้องใส่ gunpowder เพื่อทำให้ขวดมันเปลี่ยนด้วยอะทำไมเราไม่เปลี่ยนขวดตั้งแต่แรก ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆปาขึ้นฟ้าจะแรงที่สุด โยนไปด่าน 19 look up ดูข้างบนเหรอ คืออะไรอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรนี่ ผมต้องทำอะไรเหรอ ดูข้างบน ว้าว TNT ตายแน่นอน เดี๋ยวผมขอหลบมุมหน่อยได้ไหมตายไหม ตาย ด่านที่ 20 เสียงอะไรเหรอ มันคือเสียงอะไรอะเมื่อกี้ ครับ ใกล้ด่าน 30 แล้ว 21 Pig Tunnel อุโมงค์หมู โอเค เราต้องมุดอุโมงค์ไป
ไอ้หมูหน่อยเข้าไป โอเค
อุ้ยเร็วเร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ยหมูก็ขอบคุณนะหมู เอ้า ตามมาทำไมอะหมู อุ้ยขอโทษ เลเวล 22 lava jump โอเค jump ข้างบนไม่ถึงสิ Saddle เหรอ ว้าว นี่ไง spawn ม้า ว้าว นี่ไง ออกมา ออกมาเรื่อยๆเลยมา โห เลื่อนม้าอย่างเยอะอะ ขึ้นไปเลยว้าวว้าวโอ้แรงขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะเลเวล 22 บางสิ่งบางอย่างกำลังรอคนอยู่ข้างบน อะไรวะเอาไม่นะ มีบางสิ่งบางอย่างกำลังจะตกมา อุ้ยผมไม่ตาย 24 ทุกที่มีแคคตัส เออจริงด้วย โอเค เราต่อขึ้นไปนะ เราตายแบบเท่ๆ ไม่รู้เท่ตรงไหน ผมกำลังจะตาย 25 แล้วเหลืออีก 5 ด่าน auto ยังพูดไม่จบเลยพี่ 26 เพลงแห่งความตาย ผมรู้ละ มันมีวงจรข้างหลังแน่เฮ้
ไม่ได้แดกผมหรอก
กดปุ่มเราจะได้เพลงมาแล้วเราก็ใส่ในนี้ เราไม่ตาย <laughs> ด่านมันให้ตายนี่หว่าลืมไปแล้วเพลงเมื่อกี้จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย โอเค ตายเลยดีกว่า 27 cool stage ต้องทำอะไรอ่ะ กดปุ่ม ว้าว Flint and Steel
เผาตัวเองกลายเป็นน้องไทม์ย่าง อ๋อร้อนมากเลยครับช่วยผมด้วย
Wolf Attack หมาป่า
เราเสกหมาป่ามาเพื่อให้หมาป่าฆ่าเราแล้วเราจะเสกทำไม
เออด่านมันให้เราตายนี่หว่า
ตอนนี้ผมกำลังหาหมาหน่อยตัวนี้ตีอยู่
ว้าว ตาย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 เลเวล29ก๊อปมาจากเลเวล28 What โอเค น่าจะเหมือนกันแน่คนสร้างน่าจะขี้เกียจฮะ <laughs> ว้าว pigman เต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้วถ้าผมตีตัวหนึ่งอย่างนี้ว้าวดูด่านที่ 30 อะไรตกลงมาจากพายุเหรอ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ว้าว สายฟ้า ใช่ สายฟ้าตกลงมาจากพายุ อุ้ย เอ้า ทุบได้เหรอ โอ้โห ผมเผลอไปทุบอันนี้แล้วผมเพิ่งรู้ว่ามันทุบอย่างนี้แล้วได้มาด้วย
อ๋อผมคิดมาตลอดว่ามันไม่น่าจะได้กลับมาเพราะว่ามันเป็นหินไง โอเคตาย
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยกันทุกคนบ๊ายบาย